เสียงดังฟังชัดนะครับ ไม่ต้องอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่ในลำคอ ถ้าเรียกปุ๊บตอบปุ๊บเสียงดังนะครับ ครับ หนึ่งในห้องอบรมอย่า นั่ง เท้าคาง อย่างเมื่อกี้นี่ตุ้มตามนั่ง นะดูไม่สวย ถ้าจะให้สวยๆนะลูกต้องนั่งให้เป็นระเบียบ เพราะว่าหลวงพ่อ ก็มาเอาภาพของพวกเราไปเดี๋ยวมันจะอายเขา อายนะเดี๋ยวท่านเขาไปตัดต่อของท่านท่านก็ส่ง วันนี้ นักเรียนเทศบาลตำบลเมืองสวงเข้าการอบรม เวลานั่งนั่นหนูอย่าเข้าคางนะลูกเห็นไหมอยู่ในภาพเห็นไหมครับ ชื่ออะไรนะเรา <laughs> นั่งอยู่ไกลพระอาจารย์สีตาก็จริงอยู่ลูกแต่มองมันมองมาเห็นไกลหน่อย นะครับ ท่าที่สามครับอย่านั่งกอดเข่า ไม่ให้นั่งกอดเข่า นะครับยังมีอยู่ อันนี้มารยาท นะครับ ต่อนักเรียนของเราสุภาพเรียบร้อยดีนะครับ ครับ ขณะที่เราอบรม อย่านั่งเท้าพื้น คือนั่งทำใจนะนั่งทำใจฟังบรรยายก็เอา เราต้องมีมารยาทในการฟัง เห็นไหม นักเรียนโรงเรียนไหนก็ไม่รู้ถ่ายเอามาลงให้เราดูนี่ มันผิดระเบียบนะลูกผิดระเบียบครับ ผิดระเบียบ ฉะนั้นเรานั่งฟังบรรยาย อากาศเย็นๆครับชุดเราก็เปลี่ยนแล้วเป็นชุดลำลอง ไม่ใช่ลำที่นะครับเป็นลำลอง
คิดลึกว่าฉลาดสามารถล้น ขันความชั่วทั้งผองสนองตน จะร้อนรนเหมือนไฟไม่ลุกลาม อันนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คือคนชั่ว ก็คือเมื่อทำชั่วอยู่ผลยังไม่แสดงหรือยังไม่ส่งผล ก็ย่อมไม่รู้สึก ว่าตัวเองทำอะไรไว้ กลับยังคิดว่าตัวเองฉลาดซะอีก อย่างเช่นไป ชอบไปขโมยของเขานะ ไปขึ้นบ้านนั้นบ้านนี้ก็คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองทำแล้วไม่มีใครสามารถจับได้ ก็เที่ยวไป ไปขโมยของเขาบ้างไปทำสิ่งต่างๆที่เป็นบาปเป็นกรรมก็คิดว่าตัวเองเก่งทำแล้วไม่สามารถ ถูกจับได้แต่คราวนี้ เมื่อทำบ่อยๆเข้า มันก็ย่อมสะสมความไม่ดีใช่ไหมคราวนี้เมื่อ ความชั่วมันเกิดขึ้นมันเห็น มันก็จะสนองแล้วคราวนี้เหมือนไฟร้อนแล้วเมื่อตำรวจมาไล่จับใช่ไหม มันก็ย่อมต้องหนีหัวซุกหัวซุนแล้วนี่ ก็เปรียบได้ว่าขณะทำชั่วอยู่นั้นย่อมไม่มีความรู้สึกที่จะละอายเราคิดว่าตัวเองเก่งซะอีกที่สามารถ ทำแล้วคนอื่นไม่สามารถที่จะ เห็นหรือไม่สามารถที่จะจับตัวเองได้
พระธรรมนั้นใด ตถาคตได้ตรัสแล้วสว่างเหมือนดังดวงแก้วส่องทางสร้างทุกสิ้นภัย อันผู้ศึกษา ปฏิบัติย่อมจะเห็นได้ คงคู่การสมัยไม่เก่าไปกับวันเวลา ควรร้องเรียกเชิญให้มาพิสูจน์ความจริง ประจักษ์ด้วยใจรู้ยิ่งสิ้นความสงสัยนานา ธรรมที่ตรัสย้ำเป็นสิ่งเลิศล้ำคุณค่าคู่ควรแก่การใฝ่หาสมได้เกิดมาพบพุทธธรรม เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาในตน เป็นสุดมิ่ง มงคล ที่ควรเดินตามให้พระธรรมนำทิศสู่ชีวิตงามเหมือนเรือขี่ข้ามห่วงน้ำมืดมน พระธรรมนั้นใด ตถาคตได้ตรัสแล้วสว่างเหมือนดังดวงแก้วส่องทางชีวิตเวียนวน เป็นสิ่งผู้รู้ ก็รู้ได้เฉพาะตน แจ่มแจ้งแก่วิญญูชน เลิศล้นพระธรรมคุณ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหี
พระธรรมนั้นใด ตถาคตได้ตรัสแล้วสว่างเหมือนดังดวงแก้วส่องทางชีวิตเวียนวน เป็นสิ่งผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน แจ่มแจ้งแก่วิญญูชน เลิศล้นพระธรรมคุณ